ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับประจำวันที่ 25 เดือน 7 ครับวันนี้ขอไม่มีข่าวตลาดซื้อขายกันหน่อยครับแต่เรามาอัปเดตทางด้านการแข่งขันปรีซีซั่นของแต่ละทีมกันหน่อยครับเรามาเริ่มคู่แรกกันเลยครับกับเมื่อวันที่ผ่านมาครับวันที่ 24 กรกฎาคมครับเวลา 17 นาฬิกาครับคู่ระหว่างทางด้านปราสาทสายฟ้าสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทางด้านเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของโค้ชธงนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับเมื่อทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับย้อนไปเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับเวลา 17 นาฬิกาของทัพปราสาทสายฟ้าสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีคิวลงอุ่นเครื่องกับทีมดังศึกไทยลีก 2 อย่างทางด้านเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านโค้ชธงธงชัยสุโกกีครับณสนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมครับโดยการแข่งขันกันครับมีอยู่แบ่งเป็น 3 ควอเตอร์ครับท่ามกลางแฟนบอลที่เข้ามาเต็มความจุประมาณ 3,000 คนด้วยกันแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับก่อนสุดท้ายครับทีมแชมป์ไทยลีกอย่างทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ครับจะพลาดท่าโดนเจ้าถิ่นครับเชือดคาบ้านไป2-0 โดยทางด้านนครปฐมยูไนเต็ดครับได้ประตูออกนำไปก่อนในควอเตอร์แรกจากทางด้านอภินัสสุขสงวนที่ซัดไกลครับบอลพุ่งเข้าประตูไป1-0 และควอเตอร์ที่2ครับมาบวกอีก1ประตูจากทางด้านเจ้ากองณัฐิชัยบุญมาเป็นประตูปิดกล่องให้เจ้าถิ่นครับนครปฐมยูไนเต็ดชนะไป2-0 ซึ่งถือเป็นความพ่ายแพ้นัดแรกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงปรีซีซั่นฤดูกาล 2022 เลยเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมต่อไปของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจะมีเกมอุ่นเครื่องอีกครั้งกับขอนแก่นยูไนเต็ดอีกหนึ่งนัดในวันที่ 30 กรกฎาคมครับก่อนที่จะเตรียมทำศึกแห่งศักดิ์ศรีกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดในศึกของทางด้านไดกินใช่ไหมครับวันที่ 6 สิงหาคมนี้แหละครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่เกมกระชับมิตรอีกหนึ่งแมตช์ครับก็คือของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดที่เก็บชัยชนะเหนือทางด้านชัยนาทฮอร์นบิลไปถึง3-1ครับในเกมกระชับมิตรการกุศลเมื่อวานที่ผ่านมาแหละครับโดยเกมการอุ่นเครื่องการกุศลครั้งนี้ครับเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมครับที่ผ่านมาเป็นการพบกันของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดทีมดังในศึกดูทลีครับที่ต้องมาพบกับชัยนาทฮอร์นบิลทีมจากเวทีลีกรองณสนามของทางด้านเขาพลองสเตเดียมซึ่งเกมนัดนี้ครับจะนำรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายไปมอบให้กับชมรมเชียร์โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนะครับส่วนสำหรับการแข่งขันครับได้ถูกแบ่งออกเป็น3ควอเตอร์ครับควอเตอร์ละ40นาทีซึ่งผลการแข่งขันครับเป็นทางกิเลนผยองที่จัดผู้เล่นใหม่ทั้งผสมผู้เล่นเก่าโดยการส่งทางด้านเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาและทางด้านเอริกโจฮาน่าครับลงประเดิมสนามในเกมนี้อีกด้วยซึ่ง3ประตูของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับได้จากทางด้านสุพรปีนากันทโพ สารยุทธอยู่เสือบเชื่อครับและทางด้านกรวิทยาส่วนอีก1ประตูครับของทางด้านชัยนาทรถบิวครับได้ประตูจากทางด้านธนายุทธจินบุตรก่อนที่เกมจะจบลงด้วยชัยชนะของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดด้วยสกอร์ไป3-1เลยครับ และในส่วนของเกมต่อไปของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับก็จะมีอีกหนึ่งนัดครับที่จะพบกับทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลกระชับมิตรการกุศลเช่นกันในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนี้ครับก็จะได้กลับมาเล่นในบ้านณสนามของทางด้านธันเดอร์โดมสเตเดียมเวลา 18:30 น.ด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับยังไม่หมดครับมากันที่ทางฝั่งของทางด้านสิงห์เจ้าท่ากันหน่อยครับฟอร์มเริ่มที่จะแกร่งอย่างต่อเนื่องเลยครับหลังล่าสุดไล่ถล่มทางด้านหัวหินซิตี้ไปถึง5-0ในเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องเลยครับโดยเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับเวลา 19:40 น.ณ การแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องแบบปิดระหว่างการท่าเรือ FC ครับที่พบกับหัวหินซิตี้ณสนามของทางด้านทูอารีนาเลยครับโดยผลการแข่งขันครับปรากฏว่าลูกทีมของทางด้านสกอตต์คูเปอร์กุนซือใหม่ของทางด้านการท่าเรือ FC ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องเอาชนะหัวหินไปทั้งหมด5-0โดยได้ประตูจากทางด้านซิโกโซเลส2ประตูจากนาทีที่ 8 และนาทีที่ 10แฮมิลตันโซเลสครับนาทีที่ 15ได้มาปิดท้ายที่ฟันปลูตอสนาทีที่ 50 และนาที 63 นะครับในขณะเดียวกันครับส่วนสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้านการท่าเรือ FC ครับก็จะมีเกมอุ่นเครื่องแบบปิดที่หัวหินอีกหนึ่งนัดด้วยกันครับที่จะพบกับทางด้าน MS นครศรีทีมจากทางด้านภาคใต้ครับในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้เลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 4 ครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านประเด็นนี้กันหน่อยครับล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com ได้ออกมาเปิดเผยครับว่าทางด้านฉลามชลได้มียอดผู้ชมการแข่งขันในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับทางด้านเพอร์ซิจาจาการ์ตาณสนามของทางด้านจาการ์ตาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมครับโดยที่ขณะทางด้านชลบุรี FC ครับทีมในศึกดูทรีครับก็ได้เดินทางไปเก็บตัวปรีซีซั่นไกลถึงประเทศอินโดนีเซียพร้อมลงสนามอุ่นเครื่องไปเป็นเชียร์เลยครับเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาและจบด้วยผลการเสมอกับทางด้านเพอร์ซิจาจาการ์ตาไป3-3 แบบสุดมันแหละครับในขณะเดียวกันครับล่าสุดกับทางด้านฉลามชลครับก็ได้ออกมาเปิดเผยยอดแฟนบอลที่เข้าชมการแข่งขันในเกมดังกล่าวอยู่ที่ประมาณ 66,000 คนโดยทางผู้ควบคุมครับการแข่งขันได้แจ้งในแมตช์กระชับมิตรนัดนั้นครับซึ่งนักฟุตบอลหลายคนยังไม่เคยลงเล่นในสนามการแข่งขันที่มีผู้ชมมาขนาดนี้มาก่อนในชีวิตด้วยกันอีกด้วยเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับสำหรับฟุตบอลสนามของทางด้านจาการ์ตาครับหรือเรียกอีกชื่อว่าทางด้าน JIS ตั้งอยู่ที่ทางเหนือของทางด้านกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียโดยสนามแห่งนี้ครับมีความจุทั้งสิ้น 82,000 ที่นั่งและเป็นสนามฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินโดนีเซียนอกจากนี้ครับยังเป็นสนามฟุตบอลแบบหลังคาเก็บได้ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและอันดับที่ 2 ของโลกอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราขอมาปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดกันหน่อยครับอย่างทางด้านมาโกโตะ เทกุระโมริครับกุนซือของทัพเดอะแรบบิทออกมายอมรับเลยครับว่าตอนนี้ทีมกำลังปรับตัวเข้าหากันได้อย่างดีเพื่อว่าขุมกำลังผู้เล่นทดแทนกันได้หมดและมีดีพอที่จะลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้อีกด้วยแหละครับ อย่างไรก็ตามครับกับความเคลื่อนไหวของทีมเต็งแชมป์ในศึกรูทลีกในฤดูกาลนี้ครับอย่างทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดล่าสุดครับกุนซือของทีมอย่างทางด้านมาโกโตะ เทกุระโมริเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นครับก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความพร้อมของทีมก่อนที่จะลงไล่ล่าแชมป์ในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากฟาดแข้งในเร็วๆนี้แหละครับในขณะเดียวกันครับทางด้านมาโกโตะ เทกุระโมริครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าตอนนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่จะมีการลงทีมที่มากขึ้นแม้ว่าตอนนี้ครับนักเตะจะมีอาการเหนื่อยล้าอยู่บ้างแต่ก็ใช้การหนุนเครื่องนี้ครับเปรียบเสมือนการซ้อมทั้งในด้านร่างกายและแท็กติกโดยการเล่นควบคู่กันไปด้วยและแน่นอนครับว่าการอุ่นเครื่องที่ผ่านมาครับทั้งที่ผมย้ำกับนักเตะอยู่เสมอครับในการแข่งขันคือการเล่นในรูปแบบของตัวเองรวมถึงมีความยืดหยุ่นสามารถปรับเปลี่ยนหรือทดแทนตำแหน่งได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งทุกคนครับก็พยายามที่จะปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและส่วนการเล่นร่วมกันครับระหว่างนักเตะใหม่และนักเตะเก่าครับโดยรวมแล้วนักเตะใหม่ทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะกลมกลืนกันและทำงานกันเป็นทีมซึ่งนักเตะเดิมครับก็พยายามที่จะตอบสนองในจุดนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยสุดท้ายครับภาพรวมตอนนี้ครับคือเรามีขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับแต่ทุกคนจะต้องใส่ใจในรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมให้รักษาประสิทธิภาพการเล่นของทีมให้เท่าเดิมไม่ว่าจะใครจะลงสนามซึ่งตอนนี้ครับทุกคนครับในทีมมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากหวังว่าความทุ่มเทจะต่อยอดถึงเป้าหมายที่เราคาดหวังเอาไว้ได้อย่างแน่นอนแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ